สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะให้ พี่ ไพ่ยานโลกนะคะ ออกมาอวยพรให้กับเพื่อนๆ ออกมาบอกกับเพื่อนๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์มีอะไรที่อยากจะสื่อสารถึงเพื่อนๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอห้าใบนะคะ ใบแรกกระเด็นออกมาเลยค่ะ ฟื้นฟู มีสิ่งใด ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์อยากสื่อสารผ่านไพ่ยานโลกนะคะ ขอห้าใบนะคะ ขออนุญาตแบบนี้แล้วกันนะคะ ชีวิต ชุมนุม โอเค คู่ยักษ์ อึดอัด เป็นเงินเป็นทอง โอเคค่ะ แอบดูใต้สำรับ ถ่ายทอดวิชา โอ้ นี่เลยตั้งคู่กันเลยนะคะ ให้ให้พลังงานดีๆ ที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด นะคะ หรือว่า เจอปัญหาเรื่องคู่แบบเหมือนคู่ที่ศีลไม่เสมอกันอะหันหลังให้กัน ไม่ได้อยู่บนความเข้าใจกัน แล้วมันทำให้เป็นทุกข์เนาะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัว เพื่อนๆจะฟื้นฟูในพลังงานของชีวิตได้ เพราะว่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อยู่รายล้อมตัวเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะมาทำ ทำร้ายได้ อึดอัดเหมือนบางบางครั้งเหมือนกับถูกกดทับหรือมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นน่ะ ซึ่งเรื่องนี้คุณไม่ต้องกลัวเลย เป็นเงินเป็นทอง เพราะต่อ เพราะว่าด้วยความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ อยู่รายล้อมตัวเพื่อนๆ ออกมาถ่ายทอดวิชา คืออะไร คุณต้องกลับมาฝึกสมาธิเยอะๆ กลับมาเข้าสู่ตัวตนภายใน เพื่อดึงความรู้ดั้งเดิมที่เป็น wisdom ดั้งเดิมของคุณ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติของคุณน่ะ กลับมา และเมื่อพลังงานนั้นกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ สิ่งต่างๆที่คุณเคยถูกกดทับ หรืออาจจะเคยโดนของโดน ทำสิ่งไม่ดีใส่อ่ะ แต่มันทำอะไรคุณไม่ได้อ่ะค่ะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูมีเทวดาครูครูบาอาจารย์อยู่รายล้อมตัวคุณ สิ่งเหล่านั้นเข้ามาไม่ถึงคุณ พลังงานชีวิตของคุณในบางจังหวะ เพราะว่าชีวิตคนเราอ่ะ คุณดูดีๆ เด็กโตตามวัย เพราะคุณเข้าใจแล้วว่าชีวิตอะมันก็เป็นเช่นนี้ มันก็แค่เกิดแก่เจ็บตาย มันไม่มีอะไรมากกว่านี้ คุณเข้าใจในทุกอย่าง คุณวางลงได้ คุณก็เปรียบเสมือนดั่งบัวที่ที่พ้นน้ำขึ้นมาแล้ว ต่อไปชีวิตเนี้ยของคุณน่ะจะเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณเข้าใจในชีวิต สิ่งอะไรไม่ดีก็เข้ามาไม่ถึงตัวคุณ คู่ที่ไม่ใช่ก็จะหลุดออกไป พลังงานชีวิตของคุณจะฟื้นฟู ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง เพราะว่าเทวดาอยู่เคียงข้างคุณขนาดนี้มาอวยพรอวยชัย อยู่เคียงข้างคุณ เพราะท่านอะไร เพราะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนไม่ดีอ่ะ ท่านจะไม่มาอยู่ปกป้องคุณหรอกค่ะ แต่เพราะว่าคุณเป็นคนดี ขอให้คุณยึดมั่นในความดีและทำความดีต่อไปนะคะ ความดีจะเป็นเกราะ เป็นเกราะแก้วคุ้มครองเพื่อนๆ จากพยันตรายต่างๆ จากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ขอให้พลังงานดีๆเหล่านี้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาในคลิปนะคะ อย่างเช่นเคย ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ออกไปนะคะ ส่งต่อพลังงานนี้ดีๆนี้ออกไป ให้เพื่อนๆท่านอื่นๆได้รับ ไวเบรชั่นดีๆนี้กันนะคะ กดน้อมรับคำทำนายนี้ไว้นะคะ ขอให้พิมพ์คนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ